แม่คะ หนูรู้แล้วค่ะ ว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไร หนูอยากเป็นอะไรเหรอคะ คุณแม่ถามขึ้นด้วยความสงสัย โตขึ้นหนูอยากเป็นคนใช้ค่ะ พ่อที่นั่งกินข้าวอยู่ถึงกับสำลักอาหาร แอะแอะทำไมล่ะคะน้องฟ้า เธอยิ้มขึ้นเล็กน้อย หนูอยากให้พ่ออุ้มหนูบ้างค่ะ คนใช้ที่กำลังกวาดบ้านถึงกับทำไม้กวาดล้มไป กิจผู้เป็นพ่อจึงรีบเบี่ยงประเด็น ฟ้าลูกจะสายแล้วเนาะ เราไปโรงเรียนกันดีกว่า แต่หนูยังกินไม่อิ่มเลยนะคะ กิจรีบพาตัวน้องฟ้าขึ้นรถแล้วซิ่งออกไป เนยผู้เป็นแม่เริ่มสงสัยแล้วสิ ว่ามีเรื่องอะไรไม่ชอบมาพากลเกิดขึ้นในบ้านแน่ๆ ย้อนกลับไปกลางดึกช่วงตีหนึ่งในคืนที่ผ่านมา กิจกำลังอุ้มสาวใช้ที่มีนามว่าแจง เข้าห้องนอนของเธอไป โดยที่ไม่ทันสังเกตว่าน้องฟ้ากำลังขยี้ตาอยู่ในเงามืด เดี๋ยวคืนนี้พี่จะจัดกระบวนท่ามักกรกินหมี่ให้ดูนะจ๊ะ กลับมาที่สถานการณ์ปัจจุบัน กิจพยายามอธิบายให้น้องฟ้าฟังว่า เมื่อคืน พ่อกับพี่แจงกำลังช่วยกันเป่าลูกโป่ง พ่อเลยลองซ้อมอุ้มพี่แจง แทนแม่ตอนเซอร์ไพรส์แม่เนยไงจ๊ะลูก น้องฟ้าชูมือขึ้นดีใจ งั้นวันนี้หนูกลับมาช่วยได้ไหมคะ กิจจึงตกลง แล้วห้ามน้องฟ้าบอกคุณแม่เด็ดขาด โอเคนะครับ น้องฟ้าวันทยาหัตตกลง และเย็นวันนั้นเอง กิจและแจงเลยจำต้องเป่าลูกโป่งกัน โดยที่ทั้งสองมองน้องฟ้ากำลังสนุกอยู่ นี่มันอะไรกันคะคุณ เอาน่ะ เอออ๋อตามไปก่อน และทั้งสามก็ช่วยกันเป่าลูกโป่งและสนุกสนานกับมัน สุดท้ายน้องฟ้าเหนื่อย และผล็อยหลับไปคาตักของแจง ทั้งสองจึงมองหน้ากันเหมือนมีอะไรเป็นหมื่นล้านคำโดยที่ไม่ได้พูดออกมา โดยหารู้ไม่ว่ากำลังมีสายตาคู่หนึ่งจ้องอยู่ เนยนั่นเองที่ยืนชิดขอบประตูอีกฝั่ง ฟังอย่างตั้งใจและน้ำตากำลังคลอเบ้าอยู่ เช้าวันต่อมา น้องฟ้าตื่นเช้าไปเรียนเหมือนเช่นเคย น้องฟ้าวันนี้ให้พี่แจงไปส่งที่โรงเรียนนะ น้องฟ้าดีใจออกนอกหน้า เย่เย่วันนี้พี่แจงไปส่งหนูเหรอ เธอประหวาเล็กน้อย และทำตามแต่โดยดี กิจที่เพิ่งลงมากะจะไปส่งน้องฟ้าก็ไม่เห็นเสียแล้ว อ้าว น้องฟ้าไปไหนแล้ว ฉันให้แจงไปส่งที่โรงเรียนแล้ว นั่งก่อนสิ มีเรื่องจะคุยด้วยนะ กิจก็นั่งลงแต่โดยดี เธอถือเอกสารออกมาชุดหนึ่ง กิจคิดในใจว่า เอาแล้ว โดนจับได้เรื่องแจงแน่ๆ เธอเทรูปถ่ายลงมาหนึ่งใบ กิจที่เห็นก็ตกใจมากและพูดอะไรไม่ออก มันเป็นรูปที่กิจและแจงเคยถ่ายด้วยกันตอนม.ปลาย เหมือนคนเป็นแฟน ทีแรกฉันก็คิดว่าคุณเปลี่ยนไปเพราะแอบมีบ้านเล็ก แต่พอตามสืบก็เจอว่าคุณสองคนดันเป็นแฟนกันมาก่อนอยู่แล้ว กิจยอมรับแต่โดยดี แล้วเล่าให้ฟังว่าเขาทั้งสองรักกันมาก่อน แต่มีเหตุจำใจที่ทำให้กิจและเนยต้องแต่งงานกัน เพราะประโยชน์ของต่างตระกูล พี่ไม่แต่งไม่ได้หรอ พี่ไม่รักฉันแล้วหรือไง กิจกุมมือแน่น พ่อกับแม่พี่ไม่ยอมแน่ๆ ผมแค่ทำตามหน้าที่ คนที่ผมรักมีแค่แจงนะ ทั้งสองจึงกอดกันแล้วร้องไห้ ระหว่างนั้นกิจคิดอะไรบางอย่างออก งั้นเอาอย่างนี้ไหม คุณไปเป็นแม่บ้านผมสิ เราจะได้อยู่ด้วยกันเหมือนเดิม แจงยอมตกลงแล้วย้ายตามกิจไปทีหลัง เนย นี่แจงนะ เขาจะมาเป็นคนใช้ในบ้านเรา สวัสดีค่ะ เนยรับไหว้ด้วยความยินดี เพราะไม่รู้ เนยยังคงระเบิดอารมณ์ต่อเนื่อง และขณะเดียวกัน แจงก็เพิ่งกลับมาจากโรงเรียน แจง ไม่สิอย่าแจง มานี่สิ เนยจึงเรียกแจงเข้าไปคุยด้วย กิจก็เอารูปถ่ายให้แจงดู แล้วสารภาพว่าตอนนี้เนยรู้เรื่องของเราหมดแล้วนะ ทั้งสองต่างขอโทษยกใหญ่ กิจพูดขึ้นว่า ผมขอโทษนะ เพราะความเห็นแก่ตัวผมคนเดียว ใช่ เพราะคุณมันเห็นแก่ตัวไง คุณมาทำกับฉันและลูกแบบนี้ได้ยังไง ฉันผิดอะไร และดูเหมือนว่าน้องฟ้าก็จะชอบมันมากกว่าฉันซะอีก น้ำตาของเนยค่อยๆ เอ่อล้นออกมา เธอค่อยๆ ตั้งสติ และรวบรวมแรงเฮือกสุดท้ายพูดด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ ฉันขอยืนคำขาด ถ้ามีมันก็ต้องไม่มีฉันและลูก แต่ถ้าคุณเลือกฉัน คุณจะไม่ไปเจอกับมันอีก กิจต้องเลือกแล้ว ระหว่างคนที่มาก่อนกับคนที่มาทีหลัง สามเดือนผ่านไป เสียงเคาะประตูดังขึ้น ก๊อกก๊อก กิจเคาะประตูห้องด้วยใบหน้าที่ปิติ แล้วเธอก็เปิดประตู ยิ้มรับและโผกกอดด้วยความยินดี เสียงเคาะประตูดังอีกครั้ง ก๊อกก๊อก เนยและน้องฟ้าก็เปิดประตูแล้วยิ้มให้กับเขาเหมือนกัน และใช่แล้ว กิจไม่ได้เลือกแจง และตอนนี้แจงก็เริ่มเปิดใจให้กับหนุ่มคนใหม่ กิจพูดกับทั้งสองว่า ไปกันเถอะ เดี๋ยวจะไปสายนะ เขาจูงมือของเนยและน้องฟ้าอย่างมีความสุข ไปเที่ยว Dream World ตามประสาครอบครัวที่อบอุ่น เรื่องราวของรักสามล้นนี้ก็จบลงโดยที่ต้องมีคนหนึงเจ็บอยู่เสมอ เรื่องนี้บอกกับเราว่า เราควรอยู่กับปัจจุบัน อดีตก็ส่วนอดีต ถึงจะไม่เป็นไปอย่างที่ใจต้องการ แต่เราอย่าเอาเรื่องเหล่านั้นมาทำลายความสัมพันธ์ตอนนี้เลยนะ เรื่องนี้ก็มีฉบับคนแสดงเหมือนกันนะครับ ที่ผมเคยคิดโครงเรื่องและกำกับเอง อยากดูก็คอมเมนต์กันเข้ามานะจ๊ะ